คือทุกคนครับ คนเราอ่ะเกิดมามันก็ต้องมีคู่ถูกปะ แต่ล้อเดียวผมอ่ะมันไม่มีเพื่อนเลยอะครับทุกคนมันไม่มีเพื่อนเลยอะครับทุกคน เวลานี้ก็ผ่านมา4 ปีได้แล้วที่ผมได้เจออาจารย์ผม ผมเนี่ยก็ อยากจะแบบโชว์ฝีมือให้แบบอาจารย์ผมได้ดูสักทีนึงว่าตอนนี้ลูกศิษย์เขาเนี่ยได้พัฒนาไปถึงไหนแล้ว ผมคิดถึงอาจารย์ผมมากเลยนะครับทุกคน อาจารย์อาจารย์ อาจารย์
ว่าไงครับ
อาจารย์หายไปไหนมาเนี่ย
จารย์ไปตีมา
เฮ้ย
จารย์ไปบวช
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 แต่ผมว่าไปกินไก่มา
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้คำว่าอย่างนั้นแล้วนะอาจารย์เขาใช้คำว่ากินไก่นะอาจารย์รู้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่กินอ๋อรู้ KFC กินบ่อย
อ้าวพี่อย่างนี้เมียที่บ้านมันก็รู้
ไม่รู้
คุยกันบ่อยด้วยเรื่องนี้
กินไก่ ไก่ก็สั่งไข่ไก่เอ้ยไข่เอ้ยไก่ KFC มาพี่
เลิกลักเนาะ อาจารย์ครับวันนี้เนี่ยคือมาหาผมนี่แบบมีอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
เห็นได้ข่าวคราวมาว่าช่อง MNJ นี่เขามี skill ดีขึ้นอาจารย์จะขอมาตรวจสอบ skill หน่อยว่าจะให้ดาวติดไว้ว่ากี่ดาวแล้ว skill
ได้ครับผมขอ3 ดาวเลยนะอาจารย์
โอ้ยมันเต็ม10สิโอ้ยมันเต็ม10สิ <laughs> หยอก
อาจารย์จะหาเนี่ยคือแบบตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะแบบผ่านการทดสอบของอาจารย์ทุกรูปแบบแล้ว
5 ดาว 5 ดาว 5 ดาว
รอดูไก่5 ดาว
ไก่อีกอะ
อาจารย์ไปได้สติกเกอร์มาจากไหนครับเนี่ย
โอ้ย คิดว่าจะไม่ทักซะแล้ว
อันนี้อาจารย์ไปซื้อล้อเดียวมาที่ไหนเราจะไปเท่ยังเลยเนี่ย
โอ้ย
SPD ครับ
ยังไม่เปิดไม่ใช่เหรอ
ยัง ดู body ดิแสดงว่าฝึกมาโชกโชน
ใช่เลยครับล้มล้มล้ม วันนี้นะครับด้วยความที่แบบผมเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของลูกศิษย์ SPD อีกทีหนึ่งนะครับลูกศิษย์ของลูกศิษย์ SPD เนี่ยเขาก็เลยแบบส่งลูกศิษย์นะครับมาสอนผมอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
แยกคำเพื่ออะไร
ขอดึงอ่ะขอดึง
เอาง่ายคือคลิปแรกใครที่ยังไม่ดูนะตอนที่แบบผมยังขับไม่เป็นเลยตอนนั้นยังไม่ขับไม่พอ
ใช่ ทั้งสอนทั้งป้ายยา
วันนี้เดี๋ยวผมจะให้อาจารย์หรือว่าน้องแฝดสยองเนี่ยทดสอบ skill ของผมเรามาดูกันครับทุกคนครับว่าวันนี้ผมนะครับจะผ่านด่านของอาจารย์ผมหรือเปล่านะครับทุกคนครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับทุกคนครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะครับทุกคนครับและอย่าลืมครับนี่ครับเสื้อ MNJ TV นะครับก็สามารถไปสั่งซื้อได้แล้วที่แฟนเพจ MNJ TV นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้ผมจะผ่านด่านทดสอบของอาจารย์ผมหรือเปล่าครับทุกคนไปดูกันเลย
ครับทุกคนด่านแรกก็ง่ายๆเลยครับเอาตรงนี้เลยเริ่มตรงนี้เลย
เริ่มตรงนี้แหละ
basic พื้นฐานเลยคือต้องมีแน่นอนด่านนี้ความคล่องตัวเราจะให้เล่นซิกแซก
ความคล่องตัวก็คือ การซิกแซก
เดี๋ยวผมจะตั้งล้อเดียวไว้เป็นด่านนะ
พูดตั้งล้อเดียวเลยชนตรงผมก็ซื้อให้ใหม่แค่นั้น
อันนี้ เอาช่องเล็กๆเอาช่องเล็กๆ
โอ้โหกูไปไง
มาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าด่านแรกซิกแซกประมาณนี้
จานมันยากไปบ้างวันแรก
ไป basic อันนี้ถือว่าเป็น
basic
basic ไปแล้วก็กลับตามผมเลยดูครับ
ลงรัว ไป ขอเร็วๆนะอาจารย์ ขอเร็วๆขอเร็วๆ กลับด้วย
ว้าว
เหลือจะเชื่อ เฮ้ยเกือบ
นี่ ดึงทำไมอ่ะ
ดึงทำไมอ่ะ
มันตึงเอง
นี่นะพี่ผ่านนี้ได้ถือว่าพี่มีความคล่องตัวในระดับหนึ่งสูงเลยแหละผมให้1ดาวเลยถ้าผ่านได้ one two three go go เฮ้ย ยังไม่สุดถือว่าเกือบได้แล้วเกือบได้ดาวที่1แล้ว
นี่พี่
เอ้าอ๋อโอเคนี่เลย
ไอ้กู
เอาไปเจ็บเหรอพี่
เจ็บนี่มันมีขา
แต่พี่เหลือโอกาสอีกรอบเดียวแล้วนะแต่พี่เหลือโอกาสอีกรอบเดียวแล้วนะแต่พี่เหลือโอกาสอีกรอบเดียวแล้วนะ
ลงมือดิ
ลงแรงหน่อยลงแรงหน่อย
เข้าเข้าเข้า เอามาแล้วดาวแล้วขึ้นบนหัวมาเลย1ดาวขึ้น1 ดาว
หนึ่ง ปริง
โผล่ไปที่ด่านที่2เลยด่านที่2เลยปะ one two three go แล้ว
เดี๋ยว
หมดไปแล้วรอบที่1
ยัง
หมดแล้วที่1นะครับรอบที่2รอบสุดท้าย1 2 3ไป เอาไปแล้ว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 ผมเอาแล้วผมไปแล้วเอา
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ย ได้
ลงเลยครับลงเลย
ลงนี้ด้วยเหรอ
ลงข้างล่างนู่น
ลงล่างนู้นเลยครับ
เราต้องเริ่มใหม่นะครับเราต้องเริ่มใหม่นะครับ
ไม่อยู่พวกเดียวกันครับ
ถือว่าให้2ดาวแล้วแต่ผมอยากดูตอนลงด้วย
เอาถ้าคิดได้แล้วไม่ต้องทำสิ
เฮ้ยเขาอยากดูตอนลงเฉยๆครึ่งดาวแล้วนะอย่างนี้ครึ่งดาว
ไม่ครับผมจะมาเก็บทุกดาวครับวันนี้ ไป
ไป
อุ้ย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 น่ากลัว
ลง ดาวที่สามดาวที่สามดาวที่สามจะทำให้ดูเลยนี่ฟุตบาทนี้พี่ต้องขึ้นแล้วก็ลง
กูกลับไปตรงนู้นดีกว่ากูกลับไปตรงนู้นดีกว่า
ให้มาดูตัวอย่างครับทุกคน one two three go
ว้าว
ดึงทำไม
เอาก็นี่ไงดาวที่สามไง
อ๋อดาวที่สาม
พร้อมไหมพี่
เดี๋ยวพี่ดูพวกงูเงยก่อน เพื่อพี่ลงไปเพื่อพี่ลงไปถ้าผมลงตรงนี้แล้วผมไปขึ้นตรงนู้นผมขอดาวครึ่ง
ผมให้โอกาสสองรอบนะพี่
ได้
ดาวครึ่ง
ตกลง
ไปเร็ว
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไร
ไปต่ออีกนะไปต่ออีกนะ
นี่ไงเฮ้ยผมลงโชว์อาจารย์
สามดาวครึ่งสามดาวครึ่งตอนนี้
มันมีด่านที่ยากกว่านี้ไหมครับอาจารย์
มีครับมีครับ ลงบันไดครับลงบันไดครับลงบันไดครับ
ตายตาย
ลงบันได
ไปกันเลยดีกว่า
ไปเลยดีกว่าลงบันไดพี่
ไปเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับด่านที่สี่เป็นบันไดครับทุกคน ถึงก็ร้องเลยถ้าพี่ได้หนึ่งดาวพี่ก็จะเป็นสี่ดาวครึ่ง
เฮ้ยเกือบเต็มว่ะ
เอาตัวอย่างไหมพี่หรือพี่จะลุยเลย
ขอตัวอย่างขอตัวอย่างขอตัวอย่าง
ตัวอย่างแต่ผมไม่เอาเปรียบผมเอาตัวนี้เล่นให้ดู
เฮ้ย
ดึงเลย
เพื่อสี่ดาวครึ่ง เครื่องพยศเครื่องพยศ เฮ้ย เฮ้ย เออได้เว้ย
ไปรอบเดียวได้เลยว่ะโคตรโหด
จานใส่ดาวให้ผมหน่อย
ใส่ดาวใส่ดาว
เอาใส่ดาว
ปึ้งได้ไง
ปิ้ง
เฮ้ยเอาว่ะ
ครึ่งดาวเอาไงดี
ดาวหนึ่งครับจานต้องดาวหนึ่งแล้ว
อ๋ออีกดาวหนึ่งเลย
ใช่
ดาวที่5ก็จะเป็น5ดาวครึ่งเกินก่อนเลยท่านี้ต้องทำให้ได้ไม่งั้นจะไม่ได้5ดาวเพราะทักษะล้อเดียวเราต้องเล่นให้ได้2ขาอยู่แล้วแต่ถ้าเรายกขาหนึ่งเราก็ต้องเล่นได้ด้วย
ล้อเดียวขาเดียว
ใช่นี่อาจารย์เล่นไม่ต้องใช้ขาด้วย
ไปกลับบ้านไป
ไปก็เป็นขาเดียวนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะโชว์ให้
อาจารย์ไหน
ก็ขึ้นไปก่อนเลยครับ ไปเลยครับขาเดียวต้องแบบนี้นะครับถ้าทำได้อย่างนี้ก็คือผ่านเลย
เราโหดกันแล้วอ่ะ
ไอ้ดาวนี่ยากจริง
แต่พี่เดียวแค่ตรงๆก็พอ
ลองดูตรงๆก่อนครับพี่
ได้เลย
ไม่ต้องลองพี่เอาเลยไม่มีให้ลอง เฮ้ยดูแววแล้วได้4ดาวครึ่ง
เฮ้ยถ้าผมได้5ดาวผมขอคนละ1ไลค์แล้วกันนะถ้าไม่ได้อะตัดออกแล้วกันตัดออกแล้วกัน
เอางี้เลยเหรอ
อันน่ะก็มันดิ้นวะ
4ดาวครึ่ง
ยังอย่าเพิ่งเดี๋ยวให้เวลานิดนึง
เริ่ม
เฮ้ย
ให้เลยแล้วกันอันนี้
ยัง
จังเลย
ขาเดียว
เฮ้ย
เหมือนเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วครับ
4 ดาวครึ่ง
เพื่อ1 ดาว
ไป เร็วลายยกขา
มันไม่เลี้ยวมันไม่เลี้ยว ทำไมเขาทำแล้วดูเท่วะ
ผ่านพี่แต่ให้ครึ่งดาว
ไม่ได้ครับ
นั้นเหลือมีโอกาสอีกหนึ่งรอบ
แต่ใจผมมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ถึงครึ่งดาวนะครึ่งดาวนะครึ่งดาวนะ เฮ้ยเฮ้ย
ถึงแล
โอ้ย
้ว
มีเลยมีเลย มาครับทุกคนไม่มึงสนใจข้างหลังก่อน ตอนนี้ถือว่าพี่ได้ทั้งหมด5 ดาวครึ่ง
โอ้โห
5 ดาวเต็ม
ไอ้วันนี้ผมเต็ม
ถือว่าเต็มเลยแหละ
เกินด้วยเกินมาครึ่งดาว
แต่จริงนะพี่ผมแค่ตั้งเป้าไว้5 ดาวเฉยจริงๆอ่ะมันมี10 ดาวมันมี10 ดาวมันมี10 ดาว
ขอ3 ดาวเลยนะอาจารย์
เฮ้ยมันเต็ม10ป่ะสิเฮ้ยมันเต็ม10ป่ะสิ อาจารย์จะหาเนี่ย
โอ้ไม่ไหวแล้วอาจารย์
วันนี้ผมให้พี่5 ดาวเต็มแต่จริงๆมันมี10 ดาว ดู skill ย่อยๆก่อนที่จะได้10
ไม่ไหว
ดาว
เฮ้ย
เฮ้ย ยังไงพี่10 ดาว นี่10 ดาว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
ยังไง10 ดาวพี่เอาไหม10 ดาวพี่เอาไหม10 ดาวพี่เอาไหม
เอา
เฮ้ย เอาวันหลังนะพี่เพราะพี่ไม่น่าจะ
ได้
เพราะวันนี้พี่เจ็บละ
ไหวละ ใช่
แต่วันนี้ถือว่าพี่ได้เต็มของครึ่งแรก5 ดาวไปแล้ว
ใส่รองเท้าไม่ได้แล้วขอดาวที่ค่าครึ่งเลยขอดาวเลยครับผม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เอ้
ดิ่ง
ย อ่ะโอเคครับทุกคนครับ
อาจารย์ภูมิใจในตัวเจ้ามาก
ไม่ผิดคนผิดคน
คนนี้ โอ้อาจารย์ภูมิใจในตัวเจ้า
โอ้ยคนนี้โหดจริงโอ้ยคนนี้โหดจริง
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยใครเขียนหน้ารถอ่ะเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่โอเคครับทุกคนครับเอาเป็นว่านะครับผมก็ใครอยากให้ผมไปเก็บดาวให้ครบ10 ดาวนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องแฝดสยองมากๆนะครับที่มาร่วมสนุกในวันนี้ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายฝากกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับผม ไม้เท้าพี่
โอ้ไม่ไหวปวดขาจริงว่ะ
ไป